ธาตุไฟคนโสดนะคะ มาดูกันไพ่ energy ของคุณคือไพ่ Kings of Cups นะคะ energy แรกที่เข้ามานะ มีแนวโน้มว่าคนโสดจะได้เจอคู่ครองคนรักที่เป็นต่างชาติค่ะ มีนิสัยที่อบอุ่นเป็นชาวธาตุน้ำธาตุไฟ เป็นโทษทีเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีความอบอุ่น มีโปรไฟล์ที่ดี นะคะ มีหน้าที่การงานที่ดี เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงแบบ perfectionist เป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่เป็น perfectionist เหมือนกัน นะคะ แต่ energy โดยรวมของคุณเอาอย่างนี้ก่อน เป็นคิงถือถ้วยคือ คุณเองยังไม่โฟกัสกับความสัมพันธ์ สักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้เปิดไม่ได้แบบ แต่ก็ไม่ได้ปิด แต่ก็ไม่ได้ open 100%นะคะ ก่อนหน้านี้ Wheel of Fortune อยู่ๆตัวคุณเองก็มีเสน่ห์ขึ้นมามากเลย เนี่ยไพ่ The Empress มีเสน่ห์มากเลย มีคนเข้าหาเต็มไปหมด มีคนเข้ามาคุยทั้งทางออนไลน์ ทั้งเพื่อนของเพื่อน คนรู้จักการทำงานแล้วอยู่มีเสน่ห์แบบ เนี่ยมีเสน่ห์เร่าร้อนมากนะคะ ออกมา แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไง แต่ตัวคุณเองค่ะ ไม่ได้โอเคกับเท่าไหร่กับตรงนี้ ก็สนุกกับมันกับการมีคนเข้ามาสนใจ แต่ก็ไม่ได้เปิดรับอะไร100%เป็นเพราะอะไรคะสาเหตุ ตัวคุณเองงานค่อนข้างเยอะ งานเยอะไม่พอคุณเองก็เป็นคนที่เหมือนกับ ไม่ได้เปิดใจรับใครง่ายขนาดนั้น คุณมีมาตรฐานของตัวเองเอาไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของความรัก ไม่เอาแบบคนรักเก่าอีกแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคนรักเก่าของคุณเป็นยังไง ก็เหมือนยังพยายามจะกลับมา แบบอยากอยู่ในสถานะเพื่อนเป็นเพื่อนกัน แต่คุณไม่เอาคุณไม่โอเค กับการที่เขากลับมานะคะ บางคนเคยมีคนรักที่คุณแบบว่าให้เขาหลายอย่างมากให้เงินให้ทอง support ทุกเรื่องคุณรู้สึกว่าเข็ดขยาดมากกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณเองก็โฟกัสกับเรื่องเงิน แล้วก็เรื่องงาน เรื่องเงินก้อนใหญ่ที่คุณกำลังจะได้ด้วยนะคะ ทีนี้ดูคนรักเก่าของคุณหน่อยว่าทำไมเขาถึงพยายามอยากจะกลับมาเป็นเพื่อนจังเลย เพราะตอนที่เขาจากคุณไปอ่ะ สุดท้ายแล้วไปติดกับ ไปเจอสิ่งไม่ดี บางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร เขาก็เลยอยากจะกลับมา แล้วเหมือนมารู้ตัวว่าคุณคือความรักที่ดีที่สุด อยากกลับมา แต่อีกใจนึงเขาพร้อมที่อยากจะมีความรักไหม ลึกๆก็ไม่พร้อมหรอกค่ะ แต่แค่รู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนหมอนที่อุ่นๆ ที่ทำให้เขารู้สึก กลับมาซบได้ นะคะ เขาไม่ค่อยมีหน้าแบบเหมือนอายอ่ะ ไม่มีหน้าที่อยากจะแบบกลับมาปุบปับขอคุณเป็นแฟนเลยนะคะ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ โอเค บางคนจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามานอกจากเป็นชาวต่างชาติแล้ว คุณจะได้คุยกับคนเยอะขึ้น สังคมของคุณจะมากขึ้น เพื่อนฝูงของคุณมากขึ้น จะมีเพื่อนฝูงของคุณคอยติดต่อคนนู้นคนนี้ให้คุณคุยเยอะมากขึ้น คุณจะมีโอกาสได้เป็นฝ่ายเลือกในความรักนี้ คุณจะเป็นฝ่ายที่มีคนอยากจะเลือกคุณมากขึ้น อย่างนี้ด้วยไพ่เดอะซันมีเสน่ห์มาก ก็เลยจะเจอคนดีๆ เจอสิ่งดีๆเข้ามาด้วย ส่วนเรื่องคนรักเก่าเขาก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรค่ะ ชัดเจนที่จะแบบว่าจะเอายังไงดีนะคะ มีแนวโน้มที่จะเจอคู่ด้วยนะ บอกเลยนะคะ ในเดือนนี้ นะคะแต่อย่างที่บอกว่าคนรักเก่าก็วอแวยังวอแวอยู่ยังเวียนวนเวียนไปมานะคะ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะเจอชาวต่างชาตินั่นแหละเข้ามานะคะ หรือบางคนเจอคนอายุน้อยกว่าเข้ามา เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ แต่บางคนจะเจอไม่ได้ตรงสเปค แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ดี เขาเป็นคนดี เนี่ย เห็นไหม เป็นดาบก็เป็นดาบเล่มที่สวยงามนะคะ แต่ว่ามันเป็นสองคมหมายถึงว่า คุณเองก็รู้สึกว่าเข็ดกับมันก็ยังไม่กล้าเปิดใจ แต่อีกใจหนึ่งก็คือว่าเขาก็เป็นคนดีนะ คนใหม่ที่เข้ามา แล้วก็อาจจะไม่ใช่ตรงสเปค คุณก็เลยรู้สึกว่า มันก็ค่อยเป็นค่อยไปกันเนาะ แต่บอกเลยว่าคนจะเข้ามาหาคุณเยอะมาก มีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะมากมาย ให้คุณเลือกเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เลยทำให้ตัวคุณจะรู้สึกว่าแฮปปี้ กับมันในเดือนนี้นะคะ คุณจะตกลงปรงใจกับใครหรือยัง Page of Pentacles ไม่หรอก ยังไม่ตกลงปรงใจเนี่ย หัวใจของฉัน ฉันยังเก็บไว้ ฉันยังไม่ให้ใครง่ายๆ คุณจะให้คนเหล่านี้พิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณนะคะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ คนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ เดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ไพ่ energy ของคุณเป็นไพ่ Nine of Cups นะคะ คุณมีมุมมองความรักที่สวยงามมากขึ้น นะ สถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนนี้ คุณจะมีมุมมองในเรื่องความรักที่ดีมากขึ้น และความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะจับต้องได้มากขึ้น นะคะ ทีนี้ขอดูความสัมพันธ์ของพวกคุณกับเขาอาจจะเป็น อะไรที่แบบคุณเป็นเจ้านายเขาเป็นลูกน้อง หรือเขาเป็นคนอายุน้อยกว่า คุณเป็นอายุมากกว่า ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ แต่ว่าโปรไฟล์ของคุณกับเขาอาจจะไม่ได้แบบเท่ากันสักเท่าไหร่เนาะ อาจจะเป็นการจับพลัดจับผลูผู้ใหญ่มาให้เจอกัน ไปงานแล้วเจอกันกับเขาคนนี้ ก็เลยทำให้มีความรู้สึกถูกอกถูกใจ แล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นสถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นยังไง3ใบ ราชินีดาบ ราชินีดาบกับราชินีกับราชาดาบ พอคุณเข้าใจกันรู้จักกันอะ มันทำให้รู้สึกแบบโอ้ยมันเข้ากันได้ดี มันมองตาก็รู้ใจเป็นคนคล้ายๆกัน มีความ friendly มีความแบบ energy ตรงกันมากเลย แต่หลังจากนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ The Fool ไพ่ Nine of Swords คืออะไร Nine of Swords Nine of Swords Nine of Swords มันเป็นความรู้สึกดีมากที่คุยกันมันเข้ากันได้ทุกอย่างเลยค่ะ แต่สุดท้ายมันมีเรื่องที่ไม่เข้ากัน เป็นประโยคบางประโยคในเรื่องทัศนคติของการแบบใช้ชีวิต คือคุณเข้าใจว่าคุณเหมือนกันมากอะ เนี่ยคุณเหมือนกันมากซะจนแบบบางเรื่องเหมือนกันมากจนเข้ากันไม่ได้อะค่ะ เนี่ยคนละ feeling เลย นะทัศนคติการใช้ชีวิตอะไรต่างๆ มันคนละอย่างกันนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณก็เลยอยู่หยุดชะงักไปเป็น The Fool แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายจิตใจกันนะ แต่แค่แบบเงียบไป นิ่งไปไม่พูดดีกว่า แล้วความสัมพันธ์ก็เป็นแบบ ดาบถูกตรึงเอาไว้ เป็นแบบไม่ชัดเจนก้ำก้ำกึ่งกึ่งจะเอายังไงดีจะไปต่อหรือพอหรือรอแค่นี้นะคะ ขอดูว่าหลังจากความสัมพันธ์ตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นอะความรู้สึกเขาคืออะไรคะ Seven of Cups เขาก็ไม่รู้อะไรเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาคงให้บริบทความสัมพันธ์นี้เป็นแค่ตัวเลือกไปก่อนละกัน เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ Nine of Pentacles เขารู้สึกว่าเขาคงจะต้องมาจดบันทึกและสถิติใหม่ กับความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะไปกันได้จริงๆหรอ อีกใบหนึ่งค่ะ Nine of Cups แต่เขาก็ยังมีความมั่นอกมั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้ มันก็เติมเต็มอะไรบางอย่างเขาได้ แล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่าคุณก็ไม่ยอมไปไหนหรอกนะคะ อีกนิดนึงชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณกำลังคุยกับใครที่เป็นแบบ เขาอาจจะเป็นคนที่มีBisexual หรือว่าเป็น LGBTQ+ คือเขายังอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองจะชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายดีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป คุณหลังจากเหตุการณ์ตรงนี้แล้วคุณคิดยังไงกับเขา Six of Swords คุณเองพร้อมที่จะช่วยเหลือเขานะ ในทุกๆอย่างในทุกๆเรื่อง แต่ก็ไม่ได้คาดหวังกับเขาเท่าไหร่นักหรอกค่ะ Six of Cups โอเค คุณรู้สึกว่าเขามี energy อะไรบางอย่างที่ทำให้ความเป็นเด็กในตัวคุณกลับมา ทำให้ความทรงจำอะไรต่างๆ กลับมา แล้วทำให้คุณมีพลังมากขึ้นในการที่จะดำเนินชีวิตต่อนี่ไง เขามาจุดประกายจุดความคิด จุดอะไรบางอย่าง เรื่องงาน เรื่องชีวิต เรื่องไลฟ์สไตล์ให้คุณแบบมีไฟขึ้นมานะคะ ไพ่พลังงานธาตุไฟเนาะ อ่ะทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะพวกคุณสองคนมีเกณฑ์ได้ไปต่างจังหวัดด้วยกัน ได้เจอกัน ได้คุยกันมากขึ้น นะคะมีบทสนทนาที่คุยกันมากขึ้น นะคะ มีการได้ร่วมกันแก้ไขปัญหามากขึ้นเนาะ แต่แล้วมีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาเป็นบุคคลปริศนาในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์นี้เป็นยังไง มันเข้ามาทั้งตัวคุณตัวเขาเลยแฮะ เขาอาจจะมีใครเข้ามา คุณเองก็มีใครเข้ามา ก็เลยทำให้ช่วงหนึ่งคุณกับเขาอาจจะเงียบๆกันไป นะคะ เงียบๆกันไป แต่หลังจากนั้นอยู่ๆแล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อ มันก็มีการคุยกันแต่คุยกันน้อยลง แต่อยู่ๆปุบปับมีทริปด่วนทริปส่วนตัว ได้ไปเจอกันอีกแล้ว ได้ไปมีความรู้สึกดีๆ ความสุขกันอีกแล้วในทริปนี้ นะคะ มีความสุข มีอะไรก็จะพูดกันอย่างตรงไปตรงมาว่าเกิดอะไรขึ้นแบบไหนยังไง ที่หายไปเป็นเพราะอะไรนะคะ เขาก็จะพูดทุกอย่างเหมือนท่านคุยชาวราศีเมษลัคนาเมษ ให้คุณเข้าใจว่าที่เขาหายไปมันคืออะไร ไปเจอเพื่อนร่วมงานคนนี้ไปคุยกับคนนี้ เพราะว่าก็ต้องติดอยู่ติดกันต้องอยู่ใกล้กันอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่บอกว่ายิ่งคุณยิ่งฟังเขาเล่า ยิ่งเขาพูดความจริงคุณรู้สึกว่ามันจะฉันยิ่งติดกับ เพราะคุณตั้งใจแล้วว่าการมาเจอกันเที่ยวกันทริปเนี้ยคุณน่าจะปล่อยเขาไปแล้ว แต่สุดท้าย การที่เขาพูดความจริง คุณก็แพ้ทางเขา แล้วความสัมพันธ์นี้ก็ยังจะไปต่อ นะคะ เนี่ย เป็นเพราะตัวเราเองด้วยที่เราก็ยึดติดด้วยค่ะ ก็เลยทำให้ยังไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เขาคิดยังไงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น Four of Swords โอ้ยเขาผนึกตัวเองเลยในโลงแก้วเห็นปะ ก็คือแบบ เขาก็ชัดเจนแล้วว่าเขาจะพูดในเรื่องที่เขาจะพูดอะจะพูดความรู้สึกความจริงหรืออะไรที่ผ่านมา คุณจะรับได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ถ้าเกิดรับไม่ได้เขาก็จะผนึกตัวเองในโลงแก้วอย่างเงี้ยคือยอมจำนนนั่นแหละไพ่ใบนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกสุดท้ายแล้วคุณเป็นคนแพ้ความจริง เป็นคนแพ้ความจริง แพ้คนพูดความจริง มันก็เลยยังได้ไปต่อนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อกับคำแนะนำของคุณหนึ่งใบ The Moon คุณรับทุกเรื่องมา ทั้งฟัง ทั้งพูด ทั้งแบบ ทุกอย่างมาหมดจนคิดมาก ไพ่บอกให้เว้นการคิดมาก เพราะว่าเขากำลังจะพูดความจริงและจงเชื่อในสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละ แล้วเอามาตัดสินได้เลย นะคะ ว่าจะไปต่อหรือพอ บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน ขอคำแนะนำเขาหนึ่งใบ ไพ่ The World เห็นไหม เขาทำถูกแล้วที่เขาพูดความจริง เขารวมจักรวาลมา ทีเดียวทั้งหมดเลย แล้วก็บอกแล้วก็ส่งต่อออกไป กับคุณนะคะ โอเค relationship มีเกณฑ์ที่จะได้ไหมคะ โอ้ยยังค่ะ ยังไม่มี relationship เกิดขึ้นนะคะ อ่ะ โอเค คนมีคู่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่พลังงานของคุณ โอ้ เป็นไพ่ Ten of Swords นะคะ10 ดาบ เดือนนี้เป็นเดือนที่เหนื่อยทิ่มแทงกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะต้องระมัดระวังค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหนื่อยเพราะคนรักนะคะ พยายามโหยหา พยายามอยากจะให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรต่างๆเนาะ ขอดูสถานการณ์หน่อยค่ะ ไพ่ Judgment คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณอยากได้อะไม่ได้ แต่สิ่งที่เขา ทำให้อะคุณกลับไม่อยากได้ แต่สิ่งที่คุณไม่อยากให้เขาทำอะเขากลับทำอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไม่งงเนาะ แล้วไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของผลประโยชน์เทิดทูนเป็นหลักๆ กับคนรักของคุณกับคนคุณกับคนรักของคุณ คุณรู้สึกว่าเขา ให้คุณอยู่ดีกินดีมีความสุขหรือว่า คอย support หรือว่าดูแลคุณนะ แต่ว่าเรื่องของความรู้สึกอะไรบางอย่างส่วนลึกที่คุณต้องการให้เขามองเห็นเขากลับมองไม่เห็น นะคะ หรือแม้กระทั่งความคิดอะไรบางอย่างของเขาก็อาจจะค่อนข้างรุนแรง ตัวคุณเองก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ คนรักของคุณคิดยังไงกับคุณคะไพ่ Queen of Cup เขาก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้มันโอเคนะ มันเหมาะสมและมันคู่ควรเขาทำดีที่สุดแล้วนะคะ เนี่ย คุณอยากได้อะไรเขาก็ดลบันดาลให้ ถามว่าเขารู้ไหมกับสิ่งที่เขาดลบันดาลให้คุณแล้วมันพอใจหรือเปล่า เขากลับรู้สึกว่าสิ่งที่เขาดลบันดาลให้คุณแล้วทำไมดูคุณไม่พอใจ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Three of Wands เขารู้สึกว่าเขาจะต้องมองตามหาความรู้สึกคุณตลอดเวลา บางทีเขาก็รู้สึกว่ามองคุณไม่ออกว่าคุณคิดยังไงกันแน่ นะคะ คุณคิดยังไงกับคนรักของคุณคะไพ่ The Emperor คุณรู้สึกว่าเขาเป็นจอมบงการไพ่ The Emperor บางท่านคือชาวราศีเมษลัคนาเมษ คุณรู้สึกว่าพอเขาเป็นจอมบงการมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเหมือนติดกับแต่ก็ไปไหนไม่ได้ นะคะQueen of Wands แต่ในขณะเดียวกันคุณรู้สึกว่าเวลาคุณมีเขาอยู่ มันทำให้คุณจะต้องเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไพ่พลังงานของธาตุไฟราชินีถือไม้นะคะ แต่พวกคุณทั้งสองคนก็เป็นคู่กันนะเพราะคิดเหมือนกันนะคิดในเรื่องของผลประโยชน์ คิดในเรื่องของอนาคตนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ ตัวเขาเองจะลุกขึ้นมาทำโครงการอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่แบบ ปัจจุบันทันด่วนอะไรเงี้ย ตัวคุณเองก็เหมือนกับแบบว่ารู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็จะหลบแอบซ่อน มันมีการเถียงกันเอางี้ มันมีสถานการณ์ของการเถียงกัน เถียงกัน มีเหตุการณ์เกิดความแบบเถียงกันทัศนคติ นะคะ เถียงกันไม่เข้าใจกัน แต่คุณจะไปหลบส่วนเขาจะเผชิญหน้า แล้วก็บอกว่ามีอะไรมาเคลียร์สินะคะ แต่ว่าไพ่ก็บอกว่าต่างคนต่างก็มีจุดยืนซึ่งกันและกันอะนะ สถานการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อ สองใบ Ten of Pentacles มันมีเรื่องเงินก้อนใหญ่เข้ามาเกี่ยวด้วยค่ะ กับสถานการณ์ตรงนี้ นะคะ มันมีเรื่องเงินก้อนใหญ่เข้ามาเกี่ยวด้วยกับสถานการณ์ตรงนี้นะคะ แต่มันมีการเคลียร์อะไรกันไม่ได้ลงตัว นะคะ มันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วมีเรื่องของหลาย ๆ บุคคลเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ คุณเองจะปล่อยให้แฟนคุณทำอะไรไปเลยคนเดียว ส่วนตัวคุณคือจะหลบหนีจะเงียบไปและเหนื่อยเหนื่อยกับมันแล้วค่ะ แต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายคุณก็จะกลับมาช่วยเขาแล้วเป็นไงต่อ อ่ะ พอกลับมาแล้ว การกลับมาในความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นนะคะ ก็คือเป็นการกลับมาช่วยกันทำงาน กลับมาช่วยกันเคลียร์ปัญหาสะสางกับสิ่งที่เป็นอยู่กับเรื่องเข้าใจผิดต่างๆเนาะ คุณอาจจะมีคู่ครองคนรักที่มีโปรไฟล์ที่ดีกว่า นะคะKnight of Wands เอาอีกแล้ว มี2บุก2 3บุคคลเข้ามาเกี่ยวพันในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ แล้วไพ่สี่ไม้เท้าคือ มีหลายบุคคลมากเลยเข้ามาเกี่ยวพันในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเล่นพวกคุณอาจจะ เหมือนกับว่า โอ้ยมันเป็นสงคราม มันมีดู energy เป็น10ดาบอะ เหมือนกับว่ามีการยืมมือคนนู้นคนนี้เข้ามาเพื่อฆ่ากันอะ ไม่เอานะคะ ความคู่รักเราไม่ควรจะยืมมือใครมาฆ่ากันหรือมาโพสต์มาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่วิสัยแล้วเราโตแล้วเนาะ นะคะ คือถ้าคิดจะเป็นคู่กันอย่าทำสิ่งนี้เลย มันยิ่งบั่นทอนกันเข้าไปใหญ่นะคะ เนี่ย แล้วไพ่ก็ขึ้นมาว่าสี่เหรียญสี่เหรียญ Four of Pentacles สุดท้ายก็ไปอยู่ในจุดเดิมที่แบบจุดที่แบบ ฉันก็รักตัวฉันเอง สุดท้ายฉันก็เป็นฉัน ฉันก็เป็นคนนี้แหละ จะทำไม นะคะ เนี่ย ต่างมีความมั่นอกมั่นใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่ถ้าใครมีลูกลูกก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกาวใจให้เนาะ แต่ก็ยังจะลบกันไปต่อเรื่อยๆนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ เนี่ย มันไม่ปิดหูปิดตาบ้างเลย บางทีความสัมพันธ์มันต้องปิดหูปิดตาในบางเรื่องนะคะใจเย็นๆนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆคุยกันนะคะPage of Pentacles นี่คือชัดเจนมากว่า ความสัมพันธ์ก็แบบบางทีคุณปล่อย เหมือนคุณปล่อยให้มันหลุดมือบ้างแล้วดึงกลับ ปล่อยให้มันหลุดมือบ้างแล้วดึงกลับทำกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆเป็นวิสัยอะนะคะ ซึ่งมันจะเป็นบาดแผลจะเกิดบาดแผลในความสัมพันธ์ได้นะคะ ขอดูคำแนะนำของคุณหน่อย The World ไพ่อยากจะบอกสัจธรรมเฉยๆว่าเรายึดติดอะไรไม่ได้เลยค่ะ สุดท้ายเราก็ต้องตายไปร่างนี้ก็ต้อง สูญสลายอยู่บนเป็นปุ๋ยอยู่บน โลกมนุษย์อยู่ดี อย่าคิดว่าจักรวาลจะเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเราเองนะคะ ส่วนเขาค่ะ Seven of Wands เขาเองก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าคิดอะไรก็คิดแบบนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆยาก เขาเองก็ต้องไปปรับปรุงตัวเองตรงนี้เหมือนกันเนาะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ คนมีคู่ค่ะ